สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่7มกราคม2567ค่ะสมเด็จพระนิษิาที่ราชากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่7ถึง11มกราคม2567 วันนี้เวลา16นาฬิกา30นาทีสมเด็จพระนิษิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรภูมิจังหวัดสมุทรปราการประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG409 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธรา,ารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่7ถึง11มกราคมพุทธศักราช2567 มีคณะรัฐมนตรีผู้วาราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภาการชาติไทยและผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทุนละองพระบาททรงเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณารัฐสิงคโปร์ครั้งนี้สมเด็จพระนิธิถาที่ราชจจากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร,ร์เยาวชนโลก2024ณมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ โอกาสนี้จับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ในายเฮงสวีเคสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประสานงานนโยบายเศรษฐกิจสาธารณรัฐสิงคโปร์และนายลอเรนซ์วองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทั้งจากพระราชทานพระราชบโรโอกาดให้ในเตียวชีเฮนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลอองพระบาทและถวายพระกระยาหารกลางวันนอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิสถาบันริพับลิก o พลิเทคนิคมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์และพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา15นาฬิกา21นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตราชกัญญาเสด็จออกณวังสุขโขทยัยพระราชทานพระบราามโอรสาธิราชฯทงงรงประทานกรรมการมูลนิธิอาร,รยศิลป์สิริวัณวรินารีรัตน,น,น์นำนายเศรษฐาทวีศินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิและศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าถวายทุนการศึกษาเพื่อมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์สำหรับพระชทานแก่นิสิตร,ระดับปริญญาเอกจำนวนหนึ่งทุนต่อจากนั้นเวลา15.44นาฬิกา44นาทีพระชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปมทองมาลากุลณ,ณอยุธยารองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ นำนิสิตนักศึกษาจำนวน11คนเฝ้ารับพระราชทานทุนรางวัลเรียนดีหมูลนิธิอารยะศิลป์สิริวันวรินารีรัตน์ซึ่งเป็นทุนที่พระราชทานแก่นิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีด้านศิลปะสาขาต่างๆโดยผลงานของนิสิตนักศึกษาที่ได้รับทุนพระราชทานจะต้องมีความสวยงามสร้างสารรค์สื่อสารแนวคิด ในการพัฒนาผลงานมีการจัดองค์ประกอบศิลป์แสดงให้เห็นถึงทักษะทางศิลปะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายโอกาสนี้มีพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาเราก็เป็นรุ่นพี่ด้านศิลปะนะและเราก็เข้าอ,อกข้อใจทุกคนนะคะว่าการเรียนศิลปะเนี่ยนอกจากที่เรารักมันนั่นใหญ่ในอุปกรณ์ มันค่อนข้างจะหายากการที่ต,ต้องไปทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ว่าเขาออเบ้าจใจแล้วอยากให้ทุกคนตอกอบก้ัใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่างานของเราเนี่ยสามารถสร้างตัวสาาร้างอาชีพได้ดังนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ จากนั้นพระราชทานพระวรโรกาสให้นายกิติคุณวรสธรทรนิสิตระดับปริญญาเอกคณะศิลปรกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษามูลนิธิอารายศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตรวมทั้งนางสาวดวลพรกเกษมโกศลศิลป์และนายธรรมรงรัตนแป้นซึ่งได้รับพระราชทานทุนและสําเร็จการอบรมเพิ่มพูนความรู้ทักษะขั้นสูงด้านการปักพัตรพรนสสถาบันเมซองเลซา กรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเฝ้าถวายรายงานผลการฝึกอบรมและแสดงผลงานทั้งนี้สถาบันเมซองเลซ์ชเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมากที่สุดทางด้านการปักพัตราพรมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2467และมีผลงานการปากักด้วยศิลปะชั้นสูงมากที่สุดในโลกซึ่งได้สร้างผลงานให้กับผู้นำแฟชั่นระดับโลก ต่อมาเวลา16นาฬิกา2นาทีพระชานพระวโรกาสให้นางสาวสุพมาศอิสระพักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยศาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำคณะผู้บริหารอธิการบดีมหาวิทยายลัยและนิสิตนักศึกษาจำนวน5คนเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาด้านศิลปะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรินารีรัตราชกัญญาโปรดให้ผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูตร วันนี้ที่กองงานส่วนพระองค์904ส่วนแยกวังสุขโขทยัยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตนราชกัญญาโปรดให้หม่อมหลวงทรงรักสวัสดีวัดเป็นผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนของโรงเรียนในพระราชูป,ปถมและโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารจำนวนสิบโรงเรียนโรงเรียนละสิบทุนพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติประกอบด้วยโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่ง อุดรธานีอมเมืองจอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี2สงขลาอเภอรัตพูมิจังวสงขลาโรงเรียนมัธยมศิริวัณวรี3ฉะ,ะเชิงเซาอเภอท่าตะเกียบจัังหวดฉะเชิงเซา โรงเรียนบ้านเวียงฝางอฝางจัังหวดเชียงใหม่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่อเภอบางใหญ่จังหนนทบุรีโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวนรรค์อเภอเวียงเก่กาจัังหวดขอนแก่นโรงเรียนห้วยบงวิทยาอเภอชุมพวงจัังหวดนครราชสีมาโรงเรียนบ้านท่าคออเภออาจสามารถจัังหวดร้อยเอ็ดโรงเรียน,น,นอนุบาลหนองกี่อเภอหนองกี่จังังวดบุรีรัมย์และโรงเรียนบ้านเขานาในอเภอพนมจัังหวดสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้โปรดให้แผนกสาธารณ 904เชิญอาหารสัตว์พระราชทานไปมอบแก่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลายรรยัยเกษตรศาสตร์บางเขนศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีสถานสงเคราะห์บ้านสุขใจหมาจรจัดป้าเกตจังหวัดฉะเชิงเสาสถานสงเคราะห์มะหมา,มาบ้านป้ามณีจังหวัดปดทุมธานีและวัดดอนกระดีจังหวัดอ่างทองด้วย สำนักพระราชวังขอเช,ชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาใน,ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาวันที่8มกราคม2567สำนักพระราชวังขอเช,ชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่7 ถึงวันที่9มกราคม2567สำนนกพระราชวังขอแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามสำนนกพระราชวังขอแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามจากเดิมที่เดินเข้าทางประตูวิเศษชัยศรี และเดินเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางประตูรือศีเป็นเดินเข้าทางประตูมณีนพร,รัตน์และเลี้ยวซ้ายไปผ่านประตูอัตโนมัติหรืออีเกตเพื่อเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางนี้ตั้งแต่วันที่10มกราคม2567เป็นต้นไปจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ